สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารด้านการทหารต่างประเทศนะครับ มารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ซีเรียนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทราบดีถึงปัญหาในซีเรียนะครับว่ามีการสู้รบกันนานหลายสิบปีนะครับ แล้วก็มีกองกำลังต่างๆอยู่มากมายนะครับ ที่เข้าไปแทรกแซงในซีเรียนะครับ รวมถึง พี่ใหญ่อย่างอเมริกานะครับ และรัสเซียอีกด้วยนะครับ ซึ่ง กองกำลังทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการปะทะกันนะครับ ในเรื่องของ คารมนะครับ แล้วก็ในการที่ปิดถนนนะครับ เมื่อมาเจอหน้ากันนะครับ ก็จากรายงานข่าวของ Vedeng_News นะครับ ก็ได้รายงานข่าวว่าทางทหารรัสเซียนะครับ ได้ใช้รถหุ้มเกราะติดอาวุธนะครับ ปิดถนนสายชนบท นะครับ สาย N4 นะครับ ในเมือง Al-Qitaa นะครับ ของซีเรีย ซึ่งถนนสายนี้นะครับ เป็นถนนชนบทที่พี่น้องประชาชนชาวซีเรียเนี่ยนะครับ ก็ใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับ ก็สัญจรไปทำงานนะครับ ไม่ว่าจะส่งลูกไปเรียนเดินทางไปยังต่างจังหวัดต่างๆนะครับ แต่ในขณะนั้นนะครับ ในวันนั้นเองก็ได้มีการปิดถนนนะครับของทหารรัสเซีย เพื่อที่จะไม่ให้ทหารของสหรัฐนะครับ ใช้เส้นทางดังกล่าว ก็ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวซีเรียเนี่ยนะครับ ที่ใช้ถนนดังกล่าวทำให้เกิดการจราจรติดขัดหนาแน่นกว่าหลายกิโลเมตรนะครับ ซึ่งการปะทะกันระหว่างทหารสองชาตินะครับ ระหว่างอเมริกาและรัสเซียนะครับ ก็ไม่ได้มีการปะทะรุนแรงกันอย่างไร หรือ ถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ ก็อาจจะเป็นทางรัสเซียเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้ใช้ถนนดังกล่าว ซึ่งทางทหารอเมริกานั้นก็ ทำการลาดตระเวนนะครับ เป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งเราก็จะเห็นข่าวนี้เป็นประจำนะครับ ที่รัสเซียเนี่ยพยายามจะเข้ามาปิดถนนบ้างนะครับ หรือมา หยอดบ้างนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเองนะครับ ทหารสหรัฐเนี่ยนะครับ ก็ได้มาขอเจรจากับทหารรัสเซีย โดย ขอใช้เส้นทางดังกล่าวนะครับ ในการลาดตระเวน แต่ทหารรัสเซียเนี่ยนะครับ ก็ไม่เปิดทางให้กับทหารสหรัฐ โดยการเจรจาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นผล ทำให้ประชาชนเนี่ย ก็ต้องต่างพากันมาโวยวายนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างจะไปทำหน้าที่ของตนเองนะครับ ต้องการที่จะไปทำงานนะครับ แล้วก็มีภารกิจต่างๆ ก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนชีวิตประจำวันเหมือนกับบ้านเรานะครับ ในซีเรีย ถึงแม้ว่าบ้านเขาจะมีสงครามอยู่ก็ตามนะครับ เขาก็พยายามปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเขานะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ก็ยังไม่มีท่าทีว่าทั้งสองฝ่ายจะยอมกัน ก็เลยได้ข้อสรุปดังกล่าวนะครับ ว่ารัสเซียเนี่ยก็ได้เปิดถนนให้ประชาชนใช้เส้นทางสายนี้ได้นะครับ แต่กองกำลังของสหรัฐนั้นไม่สามารถใช้ถนนสายนี้ได้ โดยทางทหารรัสเซียนั้นนะครับ ก็ได้ปิดเส้นทางของ กองกำลังสหรัฐนะครับ โดยไม่ให้ผ่านแต่ให้ประชาชนชาวซีเรียนั้นใช้ถนนเส้นนี้ได้ปกตินะครับ ก็ ทำให้พี่น้องชาวประชาชนชาวซีเรียนะครับ ก็หัวร้อนตามๆกันเลยทีเดียว ก็ด่ากันทั้งสองฝ่ายนะครับ ว่าถ้ามึงจะทะเลาะกันมึงก็ไปทะเลาะกันที่อื่นนะครับ อย่ามาทะเลาะกันแล้วปิดถนนกันแบบนี้ เพราะว่าเขาเดือดร้อนนะครับ นี่ก็คือประเด็นและก็ข่าวนะครับ ที่ได้มีการขมักเขม้นกันทะเลาะกันนะครับ โต้วาทีกันนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือสิ่งที่ผมนำมาเป็นข่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับถ้ามีข่าวอย่างไรผมก็จะนำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Mirîşkê ya me Kurda çêtira. Ev qa alem zanî em ne tiştekin. Me wilo.